ฮัลโหล วันนั้นเฮาแอบกินข้าวปุ้น มื้อนี้เฮาแอบกินตำป่าหอยดอง ฝีมือสาวเอเอง แซ่บมากเลยนะ
หอยดองตัวใหญ่ไง
นี่ได้โชว์หอยดองหน่อยสิ จ้า เนี่ยนะคะ สหายพี่น้องเบิ่งหน้าตานะคะ นี่ อันนี้หอยดอง อันนี้หอยเชอรี่
ผักใส่ทุกอย่างครับ
ซูมเข้าไปพี่น้อง ซูมเข้าไป เขาขายของกันนะคะ เอนั่งกินนะคะ อ้าย แซ่บ แซ่บ
ฮะ ยำก็แซ่บ เฮ็ด หั่นอันนี้ใส่ก็แซ่บเลย
หั่นหยัง
หั่นไอ้ตะไคร้ หอม กระเทียมใส่ หั่นบักพริกซอยใส่ แซ่บคือกันเลย
ไม่ได้ไปซื้อนะคะ ตำเองนี่ค่ะ ร้าน
ขนมจีน ขนมจีน
ลูกค้ากำลังเข้าร้าน เราแอบลูกค้ากินนะคะทุกคน
ฝนตกแรง
เอเป็นคนที่กินหน่อไม้เปลืองมากเลยนะ กินได้ถึงจังหวะลูกค้าเข้าร้านมากเลยนะคะ อันนี้คือคุณแม่กำลังตำส้มนะคะ เอขายขนมจีนนะคะ คุณแม่ตำส้มนะคะ มันน่ะ ยมยมค่ะ ยมแล้วก็ยั่วยั่ว แซ่บไหมโดโด แซ่บ เผ็ดพอดีเนาะ ไม่เผ็ดมาก
พริกมันเผ็ดแฮงเลย
อุ้ย แม่นอีหลีนี่ สีสันบ่เป็นตาเผ็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดแฮง ลูกค้าก็กำลังเดินเข้าร้าน จ้า แซ่บ ใส่หอยอย่างเดียวบ่ ยั่ว เราแอบลูกค้ากิน เดี๋ยวเราจะกินไม่สะดวก เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ